ดี FC สาวลาวคนไกลถิ่นเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้สาวลาวคนไกลถิ่นก็อยู่ที่หน้าวัดพระแก้วเด้อจ้าเด้อ ถ้า FC คนใดเข้ามารับชมกะกดติดตามให้สาวลาวคนไกลถิ่นแหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้ผ่านกฎยูทูบเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ตอนนี้กะสาวลาวกะสิพาย่างชมบรรยากาศอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วเด้อจ้าเด้อ อันนี้แนมไปกะสิเป็นศาลหลักเมืองเนาะจ้าทุกคน สีขาวๆ นี่ มุมนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองเด้อ สนามหลวงเนาะจ้าเนาะ โอ้ ปืนใหญ่พี่น้อง ปืนใหญ่ โอ้ นี่จ้ะทุกคน นี่วัดพระแก้วเนาะจ้าเนาะ โอ้ สวยงามแฮงจ้าพี่น้อง กำแพงเพิ่นกะ โอ้ อลังการเนาะจ้าเนาะ โอ้ หน้ากระทรวงเนาะจ้าเนาะ โอ้ สวยงามแฮงจ้าทุกคน ว้าว บรรยากาศวัดพระแก้ว เป็นครั้งแรกที่ได้มาย่างเนาะจ้าเนาะ ที่สาวลาวได้มาย่างที่หน้าวัดพระแก้วแล้วจ้าเด้อ สวยงามแฮงเนาะจ้าทุกคน กำแพงเพิ่นก็สูง โอ้ นักท่องเที่ยวก็มีแล้วจ้าเด้อ นักท่องเที่ยวก็มาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงกว่าเนาะพี่น้อง เกือบ 5 โมงแล้ว วัดเพิ่นก็อาจจะปิดไปแล้วเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ สาวลาวว่าสิไป ลงไปอุโมงค์เนาะจ้ะเนาะทุกคน นี่จ้ะ โอ้ สิลองไปลงไปอุโมงค์เบิ่งเนาะ เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ แต่สาวลาวก็สิลองมาลง ย่างลงอุโมงค์เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ทางลงอุโมงค์เนาะจ้ะเด้อ โอ้ เป็นครั้งแรกเนาะ สิลองลงไปลองเบิ่งเนาะ ว่าข้างล่างเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่จ้ะทุกคน ว้าว สาวลาวก็สิลองไปเบิ่งเด้อ ลองลงไปเบิ่งว่าข้างล่างเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ อุโมงค์นี่ไง ว้าว อุโมงค์หน้าพระลาน นี่จ้ะทุกคน โอ้ เย็นแฮงจ้ะทุกคน โอ้ย เย็นจ่วยๆ เด้ย อ๋อ บรรยากาศข้างในเนาะพี่น้อง ว้าว อันนี้คือบรรยากาศข้างในอุโมงค์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน อันนี้คือชั้นใต้ดินอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ บรรยากาศเนาะ พี่น้อง โอ้ เพิ่นติดรูปไว้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ งามแฮงจ้าทุกคน นี่ สาวลาวก็มากับพี่น้อยเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ ข้างในอุโมงค์เนาะจ้ะเนาะ อุโมงค์หน้าวัดพระแก้ว ขนาดชั้นใต้ดินเด้อนี่พี่น้อง <laughs> ก็ยังสวยงามขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ ทุกคนจ้า สวยงามแฮงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เป็นครั้งแรกเด้อจ้ะเด้อ ที่สาวลาวคนไกลถิ่นได้มาชมอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วเนาะ ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อ ว้า คืองามแท้เนาะพี่น้อง โอ้ย สะอาดแฮงจ้ะทุกคน ทั้งสวยทั้งงามทั้งสะอาด โอ้ ตอนนี้คนก็สิบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 5 โมงแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ บ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้ สวยงามแฮงจ้ะพี่น้อง ทุกคน ป๊า นี่คือใต้ดินเด้อพี่น้อง โอ้ นี่ สาวลาวกะสิมาเข้าห้องน้ำเนาะ <laughs> มาเข้าห้องน้ำ มานั่งเซาเมื่อยก่อน ว้าว อุโมงค์เนาะ อุโมงค์ใต้ดินเนาะ เพิ่นกะสิมีห้องน้ำให้นำเด้อจ้าเด้อ โอ้ เย็นแฮงพี่น้องเนาะ เย็นจ่วยๆ เลยจ้ะ ป๊าดโธ่ ทุกคน สวยงามอลังการแฮงเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด ทุกคน โอ้ ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง แบบว่าขนาดอยู่ชั้นข้างล่าง ชั้นใต้ดินเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดสวยเฮ็ดงามขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อย เป็นจั่งใดมาเห็นอันอุโมงค์เนาะ ใต้ดินเนาะพี่น้อย
เย็นดีเนาะ
เย็นเนาะ โอ้
เป็นตามานั่งเล่นหมดมื้อเนาะ
เป็นตามานั่งเล่นเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิขึ้นไปข้างบนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่ลงมาเบิ่งอุโมงค์แล้วเนาะ สวยงามแฮงเนาะจ้าทุกคน เป็นจั่งใดแน่พี่น้อย ตื่นเต้นบ่พี่น้อยเอ้ย ม่วนบ่ ป้า พี่น้อง โอ้ โอ้ย อากาศเย็นแฮง ตอนนี้เฮาก็สิย่างไปทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ ไป ขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิย่างไปทางนั้นเด้อจ้าเด้อ ย่างชมบรรยากาศหน้าวัดพระแก้วเนาะจ้าเนาะ มีสองอุโมงค์บ่จ้านี่ ตอนนั้นสาวลาวคนไกลถิ่นกะลงไปอีกอุโมงค์หนึ่งเนาะพี่น้อง คือเห็นอีกแล้วอุโมงค์ มีจักอุโมงค์เนาะจ้ะ อันนี้บ้าน อยู่ติดวัดพระแก้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ทรงก็สิเป็นแบบคล้ายๆ ทรงโบราณแหน่จักหน่อยเนาะ พี่น้อง <laughs> โอ้ ทหารพี่น้อง ทหารเพิ่นกะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้าพี่น้อง ว้าว สวยงามแฮงเนาะจ้าทุกคน สาวลาวกะบ่ได้เข้าไปแล้วจ้าเด้อ เพราะว่า
กลับลง
เอาไว้โอกาสหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ปิดแล้วเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ปิดแล้วจ้า โอ้ นี่คืออุโมงค์ อุโมงค์ที่สี่ โอ้ จ้าทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์อีกจ้า คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อจ้าทุกคน ก็ฝากกดติดตามช่องสาวลาวคนไกลถิ่นแหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้ผ่านกฎยูทูบนำหมู่นำพวกแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า